ครับ
ฝันว่างูอยู่ในหนองน้ำ เขาสาน้ำออกแล้วที่ว่ามีมีเป็นงูเต็มหนองอยู่แม่นบ่สิมันพญานาคเหรอ
อืม
ใหญ่
คล้ายๆเป็นพญานาคเลยล่ะเนาะ
มันว่าใส่ ข้อตัวบ่ล่ะ
เจ็ดแปดบ่ครับ
ก็อีกเลขแปดเจ็ดเก้าอะ
แปดเจ็ดเก้า
เออว่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นหกตัวนี่
อืม
ว่าสิไปหา
แต่พ่อแต่พ่อบ่ทันได้ปล่อยมันบ่
บ่บ่ทันได้เฮาก็ฝันเฮาเฮาก็นั่นไว้
เอา
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับ วันที่ แปดมกราคม แปดมกราคมสองห้าหกสี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อากาศก็ เริ่มหนาวมานะครับเริ่มหนาวมาอีกรอบหนึ่งนะครับอากาศก็ ฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับมีแต่ ความโชคดีร่ำรวยนะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้แอดก็ จะพาชมบรรยากาศที่หน้าศาลปู่ดำนะครับสำหรับวันนี้ นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการหา ตัวเลขแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขมงคลหรือว่า ตัวเลข เสี่ยงโชคในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็สวัสดี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมคลิปบรรยากาศ รอบๆหรือที่ศาลปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับผม เผื่อจะมีอะไรให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับเผื่อจะมีตัวเลขมงคลหรือ อ ตัวเลขไปเสี่ยงโชคในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แอด เห็นนะครับตอนที่พระอาจารย์ วิดีโอคอล กับพ่อจำ
คุยกับพ่อใหญ่จ้ำนี่
ทางอุดรนะครับ บอกว่ามีแสง
ลงพวงภาพจาดลงมานี่แล้วว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นว่าผมเห็นเป็นแสง
พ่อจำเห็นแสงเหมือน สายรุ้ง
ลงมาอยู่กับว่า
ลงมาตรงนี้นะครับ
บัดนี้บ่มีบัด
แอดก็เลยมา
บัดนี้บ่มีเลยเนี่ย
ลองถ่ายดูนะครับ ว่าจะเห็นเหมือน
มีเนี่ย เออบ่มี
ที่ในโทรศัพท์พระอาจารย์หรือเปล่านะครับ
แล้วข่อยก็ บ่เข้าใจกันข่อยเลยแคป
ก็ลอง
แล้วพอแต่เราว่าเราเห็นข่อยเลยแคป
รับชมดูนะครับ ว่าจะมีแสงอะไรหรือเปล่านะครับ
เออตามไทยไทยมันก็ได้หาหาหามี
เดี๋ยวแอดจะเอาภาพลงให้ดู
แปลกอยู่เด้
ข้างๆนะครับ
จังได๋ก็เด้ เพราะแต่ข่อยว่าอยู่แตะวันมีลูกล้มนี่มันบัดนี้เราว่าอยู่นี่ก็เห็นมันเอาเห็นจังไดล่ะว่าซั่นดอกเห็นแบบใดจังได ที่จริงเจ้าว่า มันเป็นลำลงมานี่หมายความว่าจังไดมันก็แปลกเห็นบ่ล่ะแสงแดดนี่เฮาก็ว่าแสงแดดอยู่นี่จังซี่เห็นบ่ล่ะ
แต่ที่เขาก้อนก็เป็น เป็นเลขไงด้วยครับที่เขาก้อนน่ะที่สายลุงลง
ฮะ ฮะ
ที่สายลุงลงเขาก้อนเป็นเลขไงอยู่
เป็นเลขใหญ่เลขเก้าเก้าเจ็ด
ครับเลข
เลขมันออกเก้าเก้าเจ็ด
ครับครับ ครับนั่น อ่า
นี่ก็ต้องเป็นเจ็ดนี่แหละ
ตัวเก่าอ่ะ
นี่ก็คือหน้าศาลปู่ดำนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นรูปปู่ดำนะครับ เป็นรูปโปสเตอร์นะครับ อันนี้ก็แอดก็จะพาชมบรรยากาศที่หน้าศาลปู่ดำนะครับ เมื่อเช้านะครับ มี พระอาจารย์ก็ได้ต่อสายคุยวิดีโอคอลกับพ่อจ้ำทางอุดรนะครับ ดอนปู่ตา ที่อุดรนะครับ ก็ พอดีพระอาจารย์ได้ถ่ายตรงนี้นะครับ ถ่ายคุยวิดีโอคอลกับพ่อจ้ำอุดรนะครับ พ่อจ้ำอุดรนะครับ ไม่ใช่พ่อจ้ำยโสนะครับ พ่อจ้ำอุดร ดอนปู่ตานะครับ ก็ได้เห็นเป็นแสงรุ้งตรง ลงตรงนี้นะครับ แอดก็เลยลองมาถ่ายดูนะครับ ว่าจะเห็นเหมือน ที่ในโทรศัพท์พระอาจารย์หรือเปล่านะครับ แอดก็ได้มาส่องตรงนี้นะครับ แต่ปกติกล้องแอดก็ถ่ายเป็นสีรุ้งอยู่แล้วนะครับ จะเห็นสุ รุ้งบ่อยมากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกล้องของแอดหรือว่า หรือว่าเป็นเพราะแสงสะท้อนนะครับ ก็ตอนนี้แอดก็เห็นเป็นแสงสายรุ้งอยู่ตรงหน้านี้นะครับ แต่กล้องแอดมักจะถ่ายติดสายรุ้งอยู่บ่อยๆนะครับ แต่บางทีมีช่องอื่นมาถ่ายก็ไม่เคย ถ่ายอยู่ที่เดียวกันก็ไม่มีนะครับ ตามที่แอดได้เข้าไปดูในคลิปของเขานะครับ วันนี้แอดก็จะมี แบ่งปันความฝันนะครับแบ่งปันความฝันของพ่อจ้ำ จากทางอุดรนะครับดอนปู่ตานะครับดอนปู่ตาปู่ทองมานะครับ มาฝาก เอฟ ซี นะครับ บางที พ่อก็จะมีตัวเลข ให้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ลองติดตามรับชมดูนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางตัวเลขวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ เดี๋ยวแอดจะไปสัมภาษณ์พ่อจำนะครับผมสัมภาษณ์พ่อจำแล้วก็ ที่พระอาจารย์ได้วิดีโอคอลคุยกับพ่อจำทางอุดรนะครับดอนปู่ตานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะครับ
เขาก็ตีเอาโลด มันก็เข้ากับอันตัวนี้นี่ล่ะ ตัวกับอันอิหยังห้าเจ็ดห้าแปดอิหยังของเพิ่นนี่
ของของผู้ใดครับห้าเจ็ดห้าแปดของผู้ใดครับ
ประมาณนี้ล่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปดอันตัวเลขของผู้ใดพ่อ ครับครับเอาเอาไหมพ่อเอาไหม สวัสดีครับ
หือ ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณพ่อ ฝันว่าจังไดครับพ่อจำฝันว่าจังไดน้อครับ
ฝันว่างูอยู่ในหนองน้ำ ครับเขาสาน้ำเขาแล้วที่ว่ามีมีเป็นงูเต็มหนองอยู่แม่นบ่ เป็นหนองอยู่แต่ว่ามีตัวนึงขึ้นมาหาบัด ตัวนึงขึ้นมาหายกคอพูพูพูมาตัวบักใหญ่ ส่ำเพียนหน้าของพุ่น เลย คำตัว
ตัวใหญ่เลยบ่พ่อ
ใหญ่
โอ้
ยกมือค้ำมันเลยเพิ่นก็เลย เข้าย่างไปหางูสิมันพญานาคเหรอ
อืม
ใหญ่
คล้ายๆเป็นพญานาคเลยล่ะเนาะ
มันว่าใส่ ข้อตัวปั๊บน่ะ
อืม จั่งใดต่อครับ
ครับตรงนี้ล่ะวะก็เลยหูเมียจังซี่นะ
อ๋อ
ซึ่งมาขึ้นบ้านนี่
ครับครับ
ฝันขึ้นบ้าน ก็ลองมึงเนี่ยเจ็ดแปด
แต่พ่อตีเป็นเลขก็ได้เจ็ดแปดบ่ครับ
ก็ตีเลข แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เออเจ็ด ก็ซื้อนำนี่เด้อหกเจ็ดเด้อ
อ๋อหกเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดเก้าบ่ครับ
หกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
อ๋อครับครับ ก็คือตัวกันก็คืออันหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะก็เลยเป็นเจ็ดเก้าแม่นบ่พ่อ
เอาเอา สู้ เออมันตัวเดียวกัน
ครับ
เจ็ดเก้าอ่าหกเจ็ดเจ็ดเก้าอยู่นี่ล่ะวนวนอยู่แถวนี้ล่ะเอ้า
ครับผมครับก็ถือว่าฝันดีเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นหกตัวนี่
อืม
ว่าสิไปหา
แต่พ่อแต่พ่อบ่ทันได้ปล่อยแม่นบ่
บ่บ่ทันได้เฮาก็ฝันเฮาเฮาก็นั่นไว้
อืม เอาไปใกล้มื้อติบ่พ่อ
อันแต่บ้านบางบ่อนเขาสิเว้าให้ฟังนะมันไปอิหยังดอก
ครับ
เอาเอาจดไว้เด้อ
ตัวใดแน่ครับ
ได้ปากกาแล้วบ่
ครับ อันเว้ามาเลยครับ
หกสองฮะ
เว้ามาเลยครับ ผมอัดเสียงอยู่
โอ้หกสามสองเจ็ดห้าสาม
หก
ทั้งหมดหกตัว
ครับ หกสามสอง เจ็ดห้าสอง
เออเจ็ดเจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามบ่พ่อ
ห้าสาม
เจ็ดห้าสามเนาะ หกสามสอง เจ็ดห้าสาม
แม่นเออ
ครับ ครับผม
อ่าฮะเอาก็ได้ยินผู้เดียวครั้งแรกนี่ล่ะแต่ที่ยายอยู่แต่ว่าได้ยินอยู่ครับก่อน
อ๋อ
มันเป็นขึ้นนี่
ครับผม
หาหามีเท่านี้ล่ะเนาะเอาตัวนี้เด้อเพราะว่า
ครับ ครับก็
เตรียมสุก
ครับครับก็ก็ขอบคุณ
ก็สิลอตเตอรี่อยู่แล้ว
ครับผม ขอขอบ
ยังหาบ่มีมันสิมี
ขอบคุณพ่อจ้ำเด้อครับ เด้อที่ให้แบ่งปันความฝันตัวเลขมาทางอันวัดปู่ดำเนาะก็ขอขอบคุณพ่อจ้ำหลายๆก็ขอให้พ่อจ้ำสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ
ครับครับ เอาเอา เอา ครับ
เด้อ
สาธุสาธุ
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขแบ่งปันความฝันจากทางพ่อจ้ำดอนปู่ตานะครับ ปู่ทองมานะครับ ดอนปู่ตานะครับ ปู่ทองมาอุดรนะครับผม อุดรธานีนะครับ ที่พ่อจ้ำได้ฝัน แล้วก็ตีเป็นตัวเลขตัวนี้นะครับ ที่ว่าฝันเห็นงูนะครับ ก็ตีเป็นตัวเลขได้เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ตัวกันก็คือเจ็ดหกนะครับ เผื่อเก้าเป็นหกนะครับ อันนี้เป็นพ่อจ้ำจากทางอุดรนะครับ ดอนปู่ตานะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ พ่อพ่อจำบอกว่าฝันเห็นตัวเลขได้หกตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ฝันได้หกตัวเลยนะครับ พ่อจำบอกเพิ่งฝันเมื่อคืนนะครับเพิ่งฝันเมื่อคืนนะครับ ก่อนที่จะบอกแอดนะครับ ยังไม่ได้บอกใครเลยนะครับ พอดีพระอาจารย์ได้โทรไปหาพ่อจำนะครับ แอดก็เลยได้ตัวเลขตัวนี้มานะครับ จากการสัมภาษณ์หรือพ่อจำทางโทรศัพท์นะครับวิดีโอคอลนะครับ ที่ฝันได้ตัวเลขหกตัวก็ตามนี้นะครับ พ่อจำบอกว่าจะรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ เดี๋ยวจะไม่มีนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตัวเลขก็คือหกสามสอง เจ็ดห้าสามนะครับท่านผู้ชม หกสามสอง เจ็ดห้าสามนะครับ ไปซื้อรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้สามตัวหน้าก็ให้ได้สามตัวหลังก็ยังดีนะครับ ท่านผู้ชม ก็แอดสำหรับตัวเลขนี้แอดก็ได้สัมภาษณ์พ่อจำทางดอนปุตานะครับ ในวันที่แปด เดือนมกราคมนะครับ หรือเดือนหนึ่ง สองห้าหกสี่นะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลข ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นแบ่งปันความฝันจากทางดอนปุตานะครับ อุดรธานีจากพ่อจำนะครับ ที่แบ่งปันความฝันตัวเลขนำโชคให้ เอฟ ซี แอดก็ได้นำมาฝาก เอฟ ซี วันนี้ครับ ก็ลองจับไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคดูนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับเพื่อจะเป็นโชคลาภให้นะครับถ้าใครได้โชคจากตัวเลขชุดนี้ก็เผื่ออยากร่วมทำบุญก็ติดต่อไปทางดอนปุตาได้เลยนะครับ บอกว่าได้ยินมาจากช่องทรัพย์เทวดาประมาณนี้นะครับ หรือติดตามชมจากช่องทรัพย์เทวดาก็บอกท่านนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภในตัวเลขชุดนี้นะครับผม หรือจะอยากจะมาร่วมทำบุญที่ศาลปู่ดำก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ก็ แบ่งๆ กันไปทำบุญช่วยสร้างช่วยพัฒนา ให้ทุกที่นะครับเผื่อมีโชคใหญ่นะครับผมสำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับ ตัวเลขนำโชคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับผมขอให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับมีโชคลาภ นะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับผม
ตัวใดแน่ก็
ส่วนนี้ก็เป็นบัญชีของพระอาจารย์บุญถมนะครับ ที่จะร่วมสร้างวิหารปู่รำหรือใคร อยากจะทำบุญอะไรนะครับหรือมีโชคลาภอยากจะ โอนร่วมทำบุญให้พระอาจารย์นะครับเพื่อ ใช้จ่ายหรือว่าสร้างวิหารปู่ดำก็ บอกท่านได้นะครับหรือมีโชคลาภอยากจะ ทำบุญ ให้ท่าน นะครับ ก็ขอเชิญร่วมบัญชีนี้เลยได้เลยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม พระบุญถม ปุตตะกะ นะครับ ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์ก็ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า ห้า สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับหมายเลขบัญชีสองบัญชีที่ร่วมสามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ใครอยากแจ้งชื่อ อะไรก็โทรตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ก็แคปไว้เลยนะครับสำหรับหมายเลขบัญชีทั้งสองบัญชีนี้นะครับที่จะร่วมทำบุญ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิป ตัวเลขแบ่งปันความฝันจาก พ่อจ้ำทางอุดรนะครับพ่อจ้ำทางอุดรดอนปู่ตาปู่ทองมานะครับ ก็เป็นความฝัน นะครับคุณพ่อ จ้ำก็ฝันเมื่อคืนนะครับฝันเมื่อคืนสำหรับตัวเลขหกตัวหลังนะครับสำหรับ ที่ฝันเห็นงูก็ น่าจะฝัน หลายวันแล้วนะครับ บางทีอาจจะ ลงทางอุดรไปแล้วนะครับสำหรับช่อง YouTube ทางอุดรอาจจะได้ลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ สำหรับช่องทรัพย์เทวดานะครับที่ เอฟ ซี ที่ยังไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นการแบ่งปัน ความฝันตัวเลขจากพ่อจ้ำทางอุดรนะครับ ที่ดอนปู่ตานะครับผมที่ดอนปู่ตา ก็ฝากตัวเลขไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ วันนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีแต่ความโชคดีนะครับ มีโชคลาภ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสม คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ